สวัสดีกันยามเช้าๆ ครับ เช้านี้ก็มาหอบข้าวครับ มาตากไว้ สมัยแต่กี้แต่ก่อนเฮาเอิ้นว่าลานนะครับ เขาสิใช้พวกขี้งัวนะครับ ขี้งัวมาทาลาน แต่ตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นผ้าเขียว ผ้าเขียวเอามาวางๆ ไว้เลยนะครับ ฟ่อนข้าวก็เอามาวางไว้ครับ ของผมนี่คือมันบ่ทันแห้งดีปานใด ก็เลยสิกระจายครับ กระจายให้มันแห้งนะครับ ส่วนหนึ่งในเรื่องของการตีก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮ็ดจั่งใดครับ ตอนนี้ก็แบกฟ่อนข้าวครับ ขนฟ่อนข้าวตามทุ่งนาครับ มาไว้หม่องนี้ก่อนครับ วิถีชีวิตแบบนี้ก็น้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วนะครับเนาะ ก็บ่มีแล้วนะครับ ก็แทบสิบ่มีนะครับ บ่ได้หมายความว่าบ่มีเลย ก็สิเหลือน้อยครับ ส่วนมากเพิ่นก็ใช้รถเกี่ยว พอใช้รถเกี่ยวแล้วนะครับ มันก็สิเป็นข้าวสด เพิ่นก็เข้าโรงสีเลยนะครับ ส่วนมาก แต่ว่าส่วนน้อยก็ยังเกี่ยวแบบนี้อยู่ เฉพาะพื้นที่ที่มันลงยากนะครับ เพิ่นก็ใช้วิธีแบบนี้กันนะครับ แต่ถามว่าสิเฮ็ดแบบนี้ ในเรื่องของการสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือแต่กี้แต่ก่อนนี่ก็บ่ค่อยมีแล้วนะครับ หลายคนเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดนาแบบนี้นี่ มันอาจสิช้าครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเฮาก็บ่ได้ลงทุนหลายนะครับ เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดนาแล้วนี่ สุดท้ายแล้วชาวนาไปเฮ็ดหยังครับ ก็ไปนั่งคุยกันอยู่คือเก่า <laughs> เพิ่นว่านะครับ เพิ่นคอมเมนต์มา แต่ว่ามันก็แม่นของเพิ่นครับ ส่วนมากนะครับ รายจ่ายเฮาก็เพิ่มขึ้นนะครับ ของผมนี่ข้าวบ่หลายนะครับ พอข้าวบ่หลายเฮาก็เลยสามารถสิแบบแบกเอาแบบนี้ไปได้นะครับ นี่เป็นจั่งซี้ ถ้าเกิดว่ามันหลายเนี่ยมันก็คือสิแบบนี้บ่ได้ครับ แต่ว่าก็พยายามสิแบบหลงเหลือพื้นที่ส่ำหนึ่งเลยครับ เพื่อที่ได้แบบให้เฮ็ดนาแบบว่าให้ลูกเขาได้เห็นว่าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ พอแบกมาแล้วครับ หม่องนั้นละ หม่องที่เอาข้าวไปวางไว้ เพื่อสิตีข้าวนะครับ ก็บ่ไกลปานใด ก็ย่างมา ก็มาวางกันหม่องนี้เลยครับนี่ โคกหนองนาเลย ตากไว้ก่อนครับ อีกจักหน่อยหนึ่งค่อยมาตี ตากฟ่อนข้าวครับ ปกติก็ตีได้แล้วล่ะครับ ก็ส่ำนี้ แต่ว่าส่วนมากเขาก็ตีกันยามมื้อเว็นนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็เอามาตากยามมื้อเช้าก่อน ให้มันแห้งมันหยังก่อนครับ ช่วงแบบแห้งๆ จะมันสิตีง่ายนะครับ ก็เป็นแบบนี้ละ พวกเฟืองพวกหยังนี่ก็โยนลงบ่อ ลงสระนะครับ เพื่อสิให้มันมีไอ้แพลงก์ตอนนะครับ ให้ปลามันได้กินนำ หรือบ่ก็เอาไป คลุมเหง้าไม้เหง้าหยังนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อีกจักหน่อยนะครับ พอตีข้าวแล้วก็สิพาเด็กน้อยเฮ็ดซุ้มนอนหม่องนี้นะครับ คิดว่าครับ เต็นท์นอนน้อยๆ นะครับ เป็นการย้อนวิถีชีวิตนะครับ โอเคนะครับเนาะ แบบนี้ก็บ่ค่อยเห็นกันละ เริ่มสิน้อยลงครับ ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวสิไปแบกต่อให้มันแล้วครับ เหลืออีกหน่อยนึง สวัสดียามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตีข้าวกันว่าไปเฮ็ดจั่งใดนะครับ ประยุกต์กันไป